คุณคิดว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมหรือยังครับสำหรับการนำเอาเทคโนโลยี 3D Printing เนี่ยมาใช้ในเชิงธุรกิจจริงๆ ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนักนะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางเพจของเรา Channel ของเราเนี่ยข่าวสารที่อัปเดตด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องของ 3D Printing มีเทคโนโลยีใหม่ๆแอปพลิเคชันใหม่ๆวัสดุใหม่ๆมาโดยตลอดนะครับแต่ถ้าว่ากันตามตรงในประเทศไทยเนี่ยเรื่องของการใช้ 3D Printing เนี่ยผมว่ายังมองเป็นเรื่องของด้านการศึกษานะครับหรือบางทีอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่สเกลแบบอุตสาหกรรมอย่างจริงจังนักนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าในโลกนะครับของเราเนี่ยบทบาทของ 3D Printing ที่สำคัญมากๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตแบบตามสั่ง on demand หรือว่า customize อย่างเดียว มันมีผลอย่างมากครับเวลาที่พื้นที่ใดๆก็ตามเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆขึ้นมา เมื่อปี 2019 ครับผมได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสัมมนา Exponential Manufacturing นะครับจัดโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยร่วมกับ Singularity University นะครับครั้งนั้นนี่มีการจัดโชว์เทคโนโลยีหลายอย่างครับที่ฮือฮาก็เช่นเป็นชุดที่เหมือนชุด Iron Man นะครับที่ทำให้คนเนี่ยสามารถบินได้นะครับมีจัดโชว์ตรงที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงท่าน้ำของ The Icon สยามนะครับมีจัดโชว์ชุดที่เป็น Exoskeleton นะครับระดับที่ใช้ในอุตสาหกรรมยกของได้หนักมากๆ แต่ในงานสัมมนาครับเทคโนโลยีที่มีเนื้อหามีการพูดถึงมีการอัปเดตมากที่สุด คือเทคโนโลยี 3D Printing นั่นเองครับโดยสิ่งที่มันเล่าเนี่ยนักวิทยาศาสตร์แต่ละท่านนะครับวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงเทคโนโลยีในการผลิตในการปริ้นชิ้นงานอะไรต่างๆ แต่พูดถึงการเอาไปใช้งานจริง ซึ่ง 3D Printing เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อย่างมีคุณค่ามากๆนะครับเคสหนึ่งที่ผมชอบคือวิกฤตการณ์ที่ประเทศเฮตินะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยบ้านเรือนเรียกว่าพังทลายเลย 3D Printing ครับคือเครื่องมือสำคัญเลยที่ช่วยยื้อชีวิตให้กับคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ แม้ว่าหลังจากภัยพิบัติสงบลงแล้วเนี่ยทีมกู้ภัยต่างๆ ทีมช่วยเหลือต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ แต่เรื่องของการขนส่งคมนาคมครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับหลายครั้งทีมต้องเข้าไปดูว่าในหมู่บ้านนั้นพื้นที่นั้นเนี่ยอุปกรณ์อะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้บ้างไล่ตั้งแต่ไม่ว่าจะเครื่องช่วยหายใจช่วยคนป่วยหรือแม้แต่หม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างง่ายบางอย่าง ซึ่งของบางอย่างมันใช้ได้ครับแต่มันชำรุดนิดเดียวมันขาดชิ้นส่วนวัสดุแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองครับแต่ตอนนั้นเราไม่รู้จะเอาของใช้เหล่านั้นเนี่ยไปส่งซ่อมที่ไหนแล้ว 3D Printing ครับคือเครื่องมือสำคัญอันดับหนึ่งเลยของทีมกู้ภัยโทรศัพท์ยังใช้ได้ครับโทรแจ้งโทรขอสเปคให้ส่งไฟล์ข้อมูลที่เป็นชิ้นส่วนนั้นมา 3D Printing จัดการปริ้นมาปุ๊บบางทีชิ้นส่วนแค่ไม่กี่ชิ้นครับทำให้ของใช้กลับมาใช้งานได้ แล้วก็ทำให้ชีวิตของคนที่เขารอดตายนะครับแต่ยังอยู่ในพื้นที่ประสบภัยเนี่ยดีขึ้นมาได้ ยังไม่นับถึงเคสที่ผมรู้สึกว่าว้าวมากๆเลยก็คือ การผลิตชิ้นส่วนจาก 3D Printer ในอวกาศครับมีบริษัทที่วิจัยด้านนี้เลยครับวิจัยเลยว่าการผลิตในอวกาศเนี่ยจะต้องใช้เทคโนโลยีแบบไหนเทคนิคแบบไหนเพื่อที่จะทำให้การผลิตเนี่ยมันได้คุณภาพแบบเดียวกับการผลิตบนโลกนะครับเพราะอยู่ในยานอวกาศเนี่ยบางทีมันไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วถามว่ามันต้องใช้บ่อยแค่ไหนมันมีหลายเหตุการณ์เลยครับที่เครื่องมือบางอย่างของใช้บางอย่างของนักบินอวกาศเนี่ยหายหรือหาไม่เจอหรือชำรุดมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับและแน่นอนเราไม่สามารถที่จะโทรบอกให้ใครไปส่งได้เพราะเราอยู่ในอวกาศเขาบอกมันมีโจ๊กที่นักบินอวกาศเนี่ยเรียกกล่องนี้ว่าเหมือนเป็น Magic Box นะครับเหมือนเป็นกล่องของขวัญคือบางทีเนี่ยส่ง Request ขอชิ้นส่วนขอเครื่องมืออะไรบางอย่างที่มันอาจจะหายหรือชำรุดไปเนี่ยทางสถานีนะครับที่อยู่บนโลกส่งไฟล์ขึ้นไปสั่งปริ้นนักบินอวกาศนอนหลับตื่นเช้ามาเห็นของวางรอไว้แล้วเหมือนมันเป็นของขวัญแบบนั้นเลยล่าสุดครับก็คือวิกฤตการณ์สงครามนั่นเองครับในยูเครนซึ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนเลยผมเรียกว่าไม่แพ้กับภัยพิบัติเลยนะครับเครื่องพิมพ์3มิติก็กลายเป็นพระเอกอีกงานหนึ่งครับซึ่งต้องมีการกระจายตัวไปยังจุดต่างๆที่มีคนหลบภัยอยู่ครับโดยก็มีบริษัทครับหนึ่งที่ต้องเรียกว่าใจบุญเลยก็ว่าได้นะครับชื่อบริษัท Sygnis ครับเป็นบริษัทด้าน 3D Printer นะครับจากประเทศโปแลนด์ครับโดยทาง CEO เนี่ยส่งมอบครับเครื่องพิมพ์3มิติจำนวนกว่า 20 เครื่องแล้วก็ตัว material วัตถุดิบด้วยเนี่ยกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆที่มีผู้ประสบภัยนะครับหลบภัยสงครามอยู่และนั่นครับทำให้คนนะครับที่หลบภัยเราไม่ได้มีแค่ชีวิตรอดอย่างเดียวหรือแค่เสบียงอาหารมันยังต้องมีเครื่องมือเครื่องใช้อะไรบางอย่างที่ช่วยทำให้เราสามารถที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้เนี่ยการขนข้าวของอะไรบางอย่างไปมันย่อมไม่สะดวกเพราะบางทีอาจจะต้องอพยพย้ายที่หลบภัยไปเรื่อยๆ 3D Printer ครับเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคนได้จำนวนมากอีกแล้วนะครับดังนั้นนี่อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามองเห็นวิกฤตแบบนี้ภัยธรรมชาติที่เฮติหรือสงครามมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่ลองดูนะครับว่าถ้าเรามองเป็นเรื่องของการเข้าไปพัฒนาพื้นที่ใหม่ๆอาจจะยังไม่ต้องมีวิกฤตหรอกอาจจะเป็นพื้นที่ที่มันห่างไกลบนเขานะครับที่เขาขาดแคลนเครื่องมือเครื่องใช้ของอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเห็นเป็นของทั่วไปในเมืองนะที่มันเจริญแล้วพื้นที่ห่างไกลเขาขาดแคลน 3D Printer ครับอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะส่งของต่างๆได้นะอาจจะเป็นเบสิกเลยเช่นอุปกรณ์สำหรับเป็นสื่อการสอนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ที่ 3D Printer เนี่ยทำให้เราเห็นได้ชัดและในประเทศไทยแต่ในพื้นที่ห่างไกลเขาขาดแคลนครับเมื่อไหร่มีสื่อการสอนใหม่ๆออกมากว่าจะส่งไปถึงค่อนข้างยากและเด็กเหล่านั้นก็ขาดโอกาสแต่ถ้ามี 3D Printer ครับรอแค่ข้ามคืนเด็กๆก็สามารถที่จะมีสื่อการสอนมีเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆใหม่ๆได้ไม่แพ้กับคนในเมืองเช่นเดียวกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Factory News ในครั้งนี้นะครับแล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ข่าวสารรอบตัวนะครับเพื่อติดอาวุธวิสัยทัศน์ไกลให้กับนักอุตสาหกรรมเจนใหม่แล้วก็วิศวกรหัวธุรกิจอย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะได้เตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆออกมาครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ